เอาอันเอาเอาอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ขอแต่ว่า
เอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้
ขอไม่ไม่ จะหนีบมือคือ
พี่ปั้นเอาอะไร อันนี้อร่อยสุดตาว่านี่
อันนี้เปียกเป็น
นี่ อันนี้ นี่ อิ่มเลยนะ
เอานี้
นี่แมกนัมนี่ก็ไม่ชอบแมกนัมเหรอ
จ้าจ๋าแป๊บนึงเด้อ
มันอิ่มอยู่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บ้าวะ
ไม่เอา
เอานี่
เดี๋ยวแล้วแต่
จบ
เอาไปเอาขนม
เดี๋ยวเอาอะไร
เขียนเอาเขียนเอาอะไร
เอาเม็ดเม็ดเหมือนพี่เหรอใช่เอาเม็ดเม็ดเหมือนพี่เขียนไม่มีไม่มีไม่เป็นไรเอาเลย
เอาไหนก็ได้หรอกเยอะแยะ
เอาไหนนะ ดูดิ
เอา
เสียงนะ
เอาขนมเอาขนม
ไม่เอาลูก
คนละอัน เอาอีก เอาเลย
นี่สนุก
ห้ามเอาขนมหวานนะ
หวานเหรอ
เออเอาขนมธรรมดาเอาพวกมันฝรั่งทอดนะลูก
โอ้ฟันผุไปแล้วเนี่ย
เล่นะเล่นะเอาเล่
วันนี้ฟันผุ
อยู่ทางพี่ปั้นน่ะเยอะแยะนะไปไปดูหน่อย
โอ้โอ้พี่บันพี่บันพี่โอ้
เขียดไปดูกับพี่ปั้นแล้ว
อุ้ย
แล้วก็ไปเปลี่ยนอันสิไปเปลี่ยนอัน
เอาไปเปลี่ยนได้อยู่ไปเปลี่ยนได้อยู่ เอาเร็วๆได้เร็วๆได้
พี่บ้าเปิดให้หน่อย
มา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 จะ มาตาเปิดให้น้องเขียงมา
ให้
เออพี่ไม่เดี๋ยว
เปิดตรง
เออ
จานเอาสาลา
เอาสิ
ไม่มี ทำไม แล้วกินอ่ะ
อืมไหนสาลายอยู่ไหน ไปใครได้เราไปวางไว้
ไม่เอาไม่เป็นไร
ใครได้เราไปวางไว้ให้พี่เขาเช็คบิลแล้ว
ไปซื้อขนมเรา
ไม่เป็นไร มันออกไม่เป็นไรเดี๋ยว
มามามาให้พี่เขาเช็คบิล วางไว้นี่
ทิ้งไม่ซื้อขนมเหรอ
พี่ไม่เอาขนมป่ะ
ไม่เอาเหรอ รีบไปเอาเลย